วันนี้ทำอันนี้เนาะ วุ้น มะม่วง แล้วก็ create กันไปเนาะจากสูตรที่จากปกติทำวุ้นมะพร้าวอ่อนคราวนี้วันนี้ก็เอ้ยลองทำวุ้น มะม่วงดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยทำสองแบบนะคะใส่ครีมอันนี้แล้วก็ใส่เหมือนถ้วยไอติมนี่สวยไหม ข้างล่างเราก็มีอย่างนี้ด้วยนะข้างล่างเราใส่มะม่วงไปด้วยนะล่างบนเราก็ใส่ท็อปปิ้งนิดนึง อันนี้ที่จะมาชิมให้ดูไม่ใช่อะไรนะเพราะว่า เราจะลองชิมดูว่ามันเหมือนแบบเป็นไกด์เลยนะเป็น guideline ว่าเฮ้ยถ้ามันอร่อย ก็ แนะนำให้ใครอยากมีอาชีพก็เอาไปทำขายได้นะเดี๋ยวเนี่ยคุณจะลองชิมดูดิเนี่ยจะลองชิมดู ว่ามัน อร่อยป่ะอันนี้กะทิ <laughs> กะทิล้วนๆ อร่อยนะ มะม่วง เฮ้ยมันก็เข้ากันนะซึ่งไม่เคยทำเลยจะทำนี่ข้างล่างมันจะเป็นแบบนี้ ข้างล่างมันติดมาด้วยนะ ซึ่งปกติเราจะทำแต่วุ้นมะพร้าวอ่อนอะแต่อันนี้เราไม่วุ้นมะม่วงเพิ่งแบบเฮ้ยเพิ่งมาปิ๊งไอเดียเนาะเลยลองทำให้แบบเป็น guideline ให้เพื่อนๆดู เข้ากันได้ลงตัว ไปแช่ให้เย็นเจี๊ยบๆนะ อร่อย นี่เป็นไอเดียเนาะคุณจะไปทำแพ็กเกจแบบไหนก็ได้ทำคลิปสอนมาให้แล้วนะ ถ้าใครชอบก็มากดติดตามเป็นเพื่อนกันได้นะคะสอนฟรีๆนะคะสอนฟรีๆเลยนี่ สวยไหม สวยเนาะ แล้วเป็นอะไรที่ทำง่ายมากเลยนะ เป็นอะไรที่ทำง่ายมากลอง เดี๋ยวจะทำคลิปสอนไว้ให้หลังจากนี้เนาะถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามมาด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ